อากาศกันหน่อยช่วงนี้ฝนตกชุกหลายพื้นที่นะครับเมื่อวานอย่างที่พี่พงศ์บอกฮะ
ค่ะ
ห้าถึงเก้า กันยายนนี้ฝนตกหนักหลายพื้นที่เดี๋ยววันนี้ไล่เรียงกันหน่อยนะครับเพราะว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาฝนถล่มกรุง
อืม
โอ้โหสมุทรปราการใกล้เคียงพระประแดงนี่ก็จมนะครับ
ค่ะ
แล้วก็พื้นที่กรุงเทพมหานครรวมไปถึงต่างจังหวัดหลายพื้นที่ไล่เรียงมาก่อนเพชรบูรณ์ฮะไปดูที่เพชรบูรณ์ครับแถบเขาค้อ
อืม
น้ำแรงมาก
ใช่
คุณผู้ชมครับในพื้นที่ที่มีภูเขาระวังเรื่องน้ำป่า
อืม
อันนี้กรมอุตุก็เตือนเลยนะครับเพชรบูรณ์เอง
โอ้โฮ
น้ำป่าไหลหลากลงมาจากเขาค้อ โอ้น่ากลัวมาก เศษซากพวกต้นไม้ต้นไร่อะไรเงี้ยมาหูเป็นแพเลยนะฮะเข้าท่วมถนนทางหลวงหมายเลขยี่สิบเอ็ดสระบุรีหล่มสักครับตั้งแต่หลักกิโลเมตรที่สองร้อยสามสิบเอ็ดเรื่อยไปฮะ ระดับน้ำหลายจุดสูงประมาณห้าสิบเซนติเมตรนะครับ เห็นภาพน้ำป่าแล้วน่ากลัวนะฮะ ที่พื้นที่การจราจรเส้นทางต่างๆการจราจรสัญจรยากลำบากรถติดขัดเป็นทางยาวนะครับเจ้าที่ตรงไปอำนวยการจราจรให้ ล่าสุดเจ้าที่แขวงการทางครับ ต้องปิดการจราจรฝั่งขาล่องมุ่งหน้าเข้าตัวเพชรบูรณ์เป็นการชั่วคราวนะครับ เปิดให้ใช้เส้นทางเฉพาะขาขึ้นมุ่งหน้ากรุงเทพมหานครเส้นทางเดียว จนกว่าน้ำจะลดระดับลงนะครับ จากเพชรบูรณ์ขยับไปชัยภูมิหน่อยฮะ เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะเมื่อวานนี้เขตตัวเมืองชัยภูมิ
อืม
ฝนตกหนักประมาณห้าสิบนาที ถนนในเมืองไม่เหลือฮะแม่
อืม
sound effect นะ
อืม
วัดปริมาณน้ำฝนได้ถึงห้าสิบสามมิลลิเมตรครับน้ำระบายไม่ทันเอ่อท่วมถนนสายต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นถนนชัยประสิทธิ์แยกโรงเลื่อยแยกหนองบ่อหน้าวิทยาลัยสารพัดช่างนะครับแล้วก็ในตลาดตัวเมืองเทศบาลชัยภูมิด้วย ทางจังหวัดเองแจ้งเตือนประชาชนนะครับแล้วก็เร่งติดตั้งเครื่องสูบน้ำ เพิ่มการระบายน้ำออกจากตัวเมืองชัยภูมิให้เร็วยิ่งขึ้นแล้ว ขณะที่เมื่อคืนที่ผ่านมาครับมิตรภาพฝั่งขาออกช่วงตำบลหนองสาหร่ายนะครับอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา
โอ้โฮ
น้ำสูงมาก
จริง
หลายจุดห้าสิบเซนติเมตรไอ้ปูนเมื่อสักครู่นี้ barrier กั้นทางนะครับ
ค่ะ
เหลือพ้นน้ำนิดเดียวอ่ะ เจ้าที่ต้องเร่งระบายน้ำครับก่อนจะลดระดับลงในอีกสองชั่วโมงถัดมา ขณะเดียวกันพายุที่พัดถล่มจังหวัดนครราชสีมานะครับทำให้บ้านเรือนพี่น้องประชาชนในอำเภอเสริงสาง พังเสียหายกว่าสี่สิบหลังคาเรือน
อืม
เดือดร้อนหนักมากนะครับหลังคงหลังคาไปหมดชาวบ้านในพื้นที่บอกว่านี่หนักสุดในรอบสิบปีนะ
ค่ะ โอ้
หลังคาเหลือแต่เขื่อครับแล้วก็มีรายงานต้นไม้โค่นล้มกีดขวางการจราจรหลายจุดด้วยกันครับ
ทีนี้เรามาดูแถวพัทยากันบ้างนะคะ ฝั่งตะวันออก นี่ โอ้โห เดี๋ยว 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 นั่นว่ายน้ำเหรอคะนั่นน่ะ
เฮ้ยลึกขนาดนั้นเลยเหรอ
อุ้ย น่าจะเหมือนถึงเอวอะนะคะ จุดนั้น สายสามมุ่งหน้าพัทยาเหนือ ซอยเขาน้อย เลียบทางรถไฟค่ะ บางจุดท่วมเมตรหนึ่งได้
โอ้
รถเล็กผ่านไม่ได้เลยนะคะ เจ้าหน้าที่เทศกิจเอ่ยอะไรเอ่ยต้องเข้ามาอำนวยความสะดวก คือคาดว่าถ้าฝนหยุดตกก็ใช้เวลาระบายประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงค่ะ
ครับ
นี่คือพัทยานะคะ ส่วนที่สมุทรปราการค่ะ สภาพก็คือท่วมสายหลักตามภาพที่เห็นเลยแยกศรีเทพาถนนศรีนครินทร์มุ่งหน้าปากน้ำนะคะ เส้นเทพารักษ์จากบางพลีมุ่งหน้าสำโรงน้ำท่วมถึงฟุตบาทเลยค่ะ ส่วนถนนปู่เจ้ายังมีน้ำท่วมขังสูงนะคะยาวหลายกิโลเหมือนกัน
อืม
รถต้องขับช้าๆผ่านลำบากค่ะ เจ้าหน้าที่ระดมกำลังสูบน้ำนะคะออกจากผิวจราจรตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา
ครับ
ซึ่งฝนก็ยังคงตกตลอดเวลาเหมือนกันนะคะจนถึงเช้านี้ ส่วนกรุงเทพมหานครค่ะ
ครับ
อูตั้งแต่ค่ำคืนเมื่อวานช่วงเย็นๆได้อะค่ะ
นี่ฮะ อืม
หกโมงทุ่มหนึ่งนี่ฝนเริ่มตกแล้วนะคะ
ครับ
ท่วมขังหลายสายโดยเฉพาะแจ้งวัฒนะค่ะ
อืม
หน้าห้างเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะคะยาวไปถึงแมคโครแจ้งวัฒนะ
แล้วแถวนั้นปกติรถติดอยู่แล้วด้วยอ่ะ
ใช่ แล้วฝนนี่ชอบตกตอนที่เขาแบบทยอยกันกลับบ้านแต่เผอิญเมื่อวานวันอาทิตย์นะคะ
ครับ
มีน้ำท่วมผิวเลนจราจรทั้งสี่เลนเลย ยี่สิบถึงสามสิบ เซนได้
โอ้นี่หัวเข่าเลยนะเนี่ย
อืม
อ๋อ
ลำบากเหลือเกินนี่หน้าหมู่บ้านเลยนะคะแถวสะพานใหม่รามอินทราวัชรพลอันนี้จุดวัชรพลนะเนี่ย
ครับ อืม
เออน้ำท่วมขังเหมือนกัน
อื ม
สำนักงานเขตหลักสี่บางเขน ต้องระบายน้ำทั้งคืนที่ผ่านมาแต่เมื่อเช้าออกมาแล้วนะคะวัชรพลแห้งสนิทแล้วนะคะ
ครับ
อืม
ติดตามรายงานสภาพอากาศอย่างใกล้ชิดด้วยนะครับมอเตอร์ไซค์เป็นห่วงจังเลยอ่ะวิ่งขอบทางระวังนะฮะพวกท่อเทออะไรเงี้ยน้ำมันท่วมอย่างงี้มองไม่เห็นเนาะนี่กลัวยางขึ้นมาไงก็ไม่รู้เห็นไหมฮะ
ค่ะ เออ ใช่ อืม
กลางถนนเลยใช้ความเร็วไม่ได้นะครับ
รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด subscribe ข่าวช่องแปด